ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ล้อรถไปแทบหลุดออกเลย รออยู่สนามเชียงใหม่ เจอกันครับ เหลือสนามเชียงใหม่ สนามบุรีรัมย์ แล้วก็สนามภูเก็ต ลุ้นทุกโค้ง เห็นพี่ๆอยู่อัศจรรย์อยู่แล้วเวลาเราขับผ่านก็ได้เห็นเสื้อพี่เจิดด้วย อยู่หน้าจอสวดมนต์ ห้ามสวดมนต์ แฟนพี่บอกว่าเก่งมากหลบได้ด้วย เดี๋ยวรอลุ้นภูเก็ตกันนะครับทุกคนว่าเราจะเป็นยังไง เพราะสนามภูเก็ตปีที่แล้วเราก็ทำได้ดีอยู่ในระดับหนึ่ง ขอบคุณเมมิวนะครับ ขอบคุณครับทำเสื้ออีกหน่อย เดี๋ยวเสื้อสนามหน้าน่าจะเป็นของอาริที่คอลแลบกับเจิดแล้วนะครับผม เพราะว่าเสื้อตัวนี้ทำที่ทำมาเป็นรูปตาทำมาแค่สามร้อยตัวเท่านั้นครับ ไอ้สวัสดี ผ้าโพกหัวทำไมเยอะๆนะ ผ้าโพกหัวเราใส่แบบเจลบอย เพราะว่ามันจะมีผ้าผ้าโพกหัวแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าหมวกมาคลุม เจลบอย รุ่นเจลบอย ที่ถ้าเราใส่แล้วเราจะเหมือนการทำนา เหมือนออกรบ ทุกคนไม่ได้เหมือนออกรบเหมือนจะไปเก็บข้าวโพด ปายเคยทำนาไหมเคยครับ เคยทำทุกอย่างเลย เคยขายโรตีก็เคยขายนะ อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ this is setting Bluetooth Internet Internet ดีทุกอย่างยกเว้น Internet Internet Wi-Fi Wi-Fi Network เก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยคุณอ้อมจิลา คุณอ้อมจอรอขอบคุณนะครับสำหรับรถแข่ง แน่จริงก็ต้องแข่งแม่อ้อยให้ได้ก่อนนะครับคุณอ้อมมามา คุณอ้อมมาครับคุณอ้อม แต่เน็กทำให้น้ำตาแตก คือเวลาเราไปออกรายการหรือเราไปออกการร้องเพลงมาไม่ค่อย กล้าดูตัวเองในทีวีเท่าไหร่ ยิ่งเดอะเน็กอะ เราไปร้องไห้ไปยิ่งไม่กล้าดูตัวเองเลย ได้เห็นแต่แบบว่าที่พี่ๆเขาแชร์มาตัดมาบางช่วงมีบางช่วงที่ร้องไห้ด้วย คือไม่กล้า ไม่กล้าดูตัวเอง ในรายการเลย คือดูแล้วมันแบบ มันเศร้า เสียน้ำตาตอนเที่ยงคืน เป็นรายการที่ดีมากแล้วก็ที่แรกอ่ะ พี่เขาบอกว่ามารายการเดี๋ยวนี้ก็ต้องร้องไห้แน่นอนแปลว่าไปไม่ร้องไห้หรอกบายเป็นคนร้องไห้ยากที่สุดในโลกแหละ แต่มันเป็นแบบ ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในด้วย หลายๆอย่างที่แบบว่า โอ้โหบางคำถามแทบ อยู่มายี่สิบเก้าปียังไม่ค่อยไม่มีคำถามนี้ขึ้นมาในหัวเลยแต่แบบ โอ้โหพี่เขาอ่านคำถามขาดมากๆจริงๆร้องไห้ตามเลย ปลายโตขึ้นด้วย ใช่ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ต้องรักษาสุขภาพให้ดี ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพดีให้ดีอยู่ครับแต่แบบว่ามันน่าจะไปเจอฝนด้วยแล้วก็ไปเจอแบบ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวผมก็เลยไม่สบาย เสียงแหบๆใช่ครับ พี่ปานินเป็นห่วงน้องขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีหลายบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับมากขึ้น แล้วก็ช่วงนี้ก็ มีการแข่งขันรถเข้ามาด้วย ตั้งใจในปีนี้ผมอยากขึ้นโพเดียมด้วยความสามารถมากๆอยากเป็นแบบ ก็เลยพยายาม พยายามที่สุดในโลกเลยโน้ต ขอบคุณครับมุกกี้มุกกี้มุกกี้ มุกกี้มุกกี้ ว่าที่นักแข่ง แต่ทำหมวกมาใหม่แล้วมันต้องเป็นหมวกสีแดง เดี๋ยวจะไปซื้อถุงมือใหม่ถุงมือขับรถใหม่จะได้ขับได้เร็วๆซื้อถุงมือกับถอยรองเท้าใหม่หมดเลย ทำได้อยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้แบบ อากาศแปรแปรเปลี่ยนแปรปรวนมากอยู่ดีๆวันนี้ฝนก็ตกทั้งๆที่ตอนกลางวันแดดยังออกอยู่เลย ต้องไปซื้อตัวสายแลนมาใส่คอม เธอน่ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง เธอน่ะเก่งที่สุดเก่งที่สุดเก่งที่สุด วันนี้ที่เธอต้องทำคือทำตามใจของเธอ กระจกพับไปตอนไหน มีสองตอนมีมีตอน ตอนแรกทุกคนน่าจะเห็นว่ากระจกพับตอนไหน มันมันตอนชลมุนกันแล้วฉิวเฉียดจังหวะหลบด้วย บางทีแอร์ทำบางทีกล้องไม่ได้แพนมาหาเรา ตอนก่อนเข้ารับชมหมากรุกมีมีช่วงหนึ่งที่ใกล้จะโค้งทีที่โค้งทียูเทิร์นอะทีสิบเก้าใกล้จะถึงแล้ว แต่แบบมีรถชนกันข้างหน้าก่อนไปก็พยายามหลบหลบออก แล้วคราวนี้เหมือนจังหวะนั้นเขาออกตัวที่ ที่เขาชนกันอะเขาออกตัวมาพอดีเขาก็เลยมาชนกับปลายป้าง ล้อไปก็เลยจะหลุด กระจกไปก็เลยพับ แล้วรถเขาก็เลยแซงหน้าขึ้นไปสองคัน ยางก็แตกออกมาอาคาอาคาเดชก็แซงไปออกไป ไปก็ประคองรถตึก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 ตัก ข้ามไปได้ บาดเจ็บตรงไหนไหมไม่ครับ แต่แบบว่ามีทางไหน ถ้าปีก่อนมีทางไหนที่มันไปได้แล้วมัน มันไปได้ เราก็ไม่ไป นะปีก่อน แต่ปีนี้มีทางไหนไปได้ไปทุกทางเลย ใช่ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ สนามบางแสนมันเป็นสนาม circuit มันก็เป็นสนามที่มันแคบหน่อย แต่พอผ่านมาได้มันก็โอเคแบบ พอเข้าใจจังหวะรถ พอเข้าใจตัวเครื่องเยอะมากขึ้น มันก็ทำให้เรารู้ใจเครื่อง รู้ใจรถ เสียงเป็นหวัดครับแม่ เสียงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะไปแต่งโอ้จะไปอาบน้ำนอนแล้ว ดูแลตัวเอง ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ใช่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 หายไวๆเอ้ยขอบคุณครับ เอ้ไดโน ไดโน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  อาจวิตามินซี ตอนนี้อาจวิตามินซีกิน ของมีประโยชน์ดูแลรักษาสุขภาพเยอะๆยายหมูใคร ไปแล้วดูแลตัวเองด้วย อู้สามพันแปดเลยเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นพันกว่าเอง ไปแล้วบ๊ายบายครับ